สวัสดีครับ หนองคายดินด่วนสวัสดีครับ รอบบ่ายครับทำงานหลังจากพักเที่ยงเสร็จ ยังอยู่ที่แปลงเดิมคือเก่าแล้วครับ ลอกนาตำ อากาศย่างฮ้อนเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวจะมารีวิวการขึ้นบ่อของ ล็อกกี้ ล็อกกี้165ขายด้วยครับคันนี้ เบรกทิปปี้ ยางเก้าครับ นี่ครับ สภาพทางก็ยังดีนะครับนุ่มๆครับ ไปเดินเหยียบนี่เป็นน้ำเลยครับนี่ จักบรูคนเฝ้าไปใช่ครับโดดดงโดดดงไป เอาตายตายตาย บ่ตายครับ ทีมงานนี่ก็มีแต่รถ สีประมาณนี้แหละครับ มาแล้วครับน้องนัดครับ น้องนัดเปิดพาณิชย์ครับ รถคันนี้ ฮิโนเมกา500ครับ ต่อมาจากร้านกำนันสุดครับอูดาบเกิด ร้านกำนันสุดครับ แถวสามพาดพุ่นแล้วครับ ต่อ ออกมาพร้อมๆกัน เวลากันไล่เลี่ยกันกับหนองคายดินด่วนครับกับฟูโซ่ 6M 61ของผมออกมาจากอูช่างไก่ นี่ครับ เดี๋ยวจะพามา เบิ่ง การทำงานของเจ้าถุงทอง PC 120รุ่น6รุ่น 6G ครับตัวนี้ พามาเบิ่งงูครับ งูอยู่กล้องรถครับ บ่รู้ว่าลงหรือยัง ทำงานไปทำงานไปงูเลื่อยเลื่อยขึ้นไปไปนอนอยู่ เอวเขารถครับก็สงสัยไปแล้วครับ ครับ หน้าดินก็เป็นดินทรายครับนี่ ลึกลงไปก็เป็นดินดานผสมลูกรัง แต่ว่าดินทรายนี่บ่เอาครับคืนไว้ครับเอาคืนไว้ เพราะว่าเพิ่นจะเอาไว้เฮ็ดนาปังครับ ไว้เฮ็ดนาปังนาปีเอานาดินขึ้นไว้ครับล่วงเอาดินเหนียวออก ก็ฟึบฟับฟึบฟับ ตามสภาพครับ ตามสภาพรถเก่านอก โบโหลดโบควันครับรถคันนี้ เอกลักษณ์ของไอ้โคมัสุก็คือ เสียงปั๊มครับ บ่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถเก่าครับ เสียงปั๊มเพิ่นนี่สิปืดรถ ตามที่ได้ไป สัมผัสมาหลายค่าย มื้อนี้รถดำวิ่งนำกัน ห้าคันครับมื้อนี้ วิ่งนำกันห้าคัน นี่ครับสภาพทางหนืด ไปแล้วครับเมกา500เขาค่อยๆเนิบๆออกไป ก็ต้องไปแห้งครับเดี๋ยวแหนบ <laughs> จะไปก่อน ครับ ตามมาด้วยล็อกกี้ครับ ล็อกกี้ของเสี่ยโจ้ ว่าจะรีวิว เจ้าถุงทองให้เบิ่งว่าใส่เครื่องอีหยัง ระบบปั๊มเป็นจังได แต่ก็ยังบ่ได้เฮ็ดครับ บ่ใครมีเวลาครับเพราะว่าต้องได้ขับรถพร้อม เดี๋ยวมื้อหน้าจะรีวิวให้เบิ่งว่า ช่วงล่างเป็นจังไดเครื่องใส่เครื่องอีหยังปั๊มอีหยัง ปุ้งกีนอกนะครับนี่ปุ้งกีสีฟัน สีฟันทองลึกครับ ทรงหน่อยครับแต่ว่าอุ้มดินได้หลายครับนี่ สีฟันเอาไว้สำหรับเจาะดินแข็งครับ ถ้าหาฟันนี่ก็ เจาะดินแข็งไม่ค่อยจะเข้า สีฟันนี่ ก็ เจาะดินแข็งเรียบร้อยครับสบาย ไม่ค่อยมีปัญหาปานใด ครับผมติดตามคลิปต่อๆไปครับเดี๋ยวจะ ลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ